Matichon Podcast.
Matichon Podcast แท็งก์ความคิด กาลเวลาพิสูจน์ โดย นฤตย์ เสกธีระ กรณีของนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และทีมงาน เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเรื่องกาลเวลาพิสูจน์คน เพราะหลายเรื่องที่กทม.เคยเสนอ แล้วสภากทม.ไม่เข้าใจและเบรกงบประมาณเอาไว้ สุดท้ายเมื่อสถานการณ์จริงปรากฏยืนยันว่าผู้บริหารคิดถูก ฝ่ายเทศบัญญัติก็ต้องทบทวน 1 คือ เรื่องงบประมาณสร้างห้องปลอดฝุ่นเอาไว้รองรับเด็กนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ก่อนหน้านี้คงได้ยินข่าวกันว่ากทม.นำเสนอ แต่สภาไม่อนุมัติ มีเหตุผลและความเชื่อต่างๆที่นำมาระบุสุดท้ายคือไม่อนุญาต แต่เมื่อกทม.เผชิญหน้ากับฝุ่น PM 2.5 เสียงเรียกร้องให้ดูแลเด็กและนักเรียนดังขึ้น เรื่องห้องปลอดฝุ่นในโรงเรียนก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง เป็นบทเรียนให้ได้รู้กันว่าห้องปลอดฝุ่นนั้นคุ้มค่า หากสามารถป้องกันลูกหลานมิให้เสี่ยงกับโรคอันเกิดจากฝุ่นจิ๋ว พอมาถึงคราวเคราะห์ของไทย เพราะแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่เมียนมา แต่ตึกกำลังก่อสร้างในกทม.ถล่ม ยึดสถิติที่สุดของโลก นั่นคือเป็นตึกที่สูงที่สุดที่อยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่สุดแต่ถล่ม ความทรงจำเกี่ยวกับการของงบประมาณของกทม.เรื่องแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นอีก ทั้งงบประมาณที่จัดซื้อเครื่องมือและจ้างผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์แผ่นดินไหว ทั้งงบประมาณการจ้างผู้ตรวจสอบการก่อสร้าง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างอาคาร โดยเฉพาะอาคารใหญ่และสูง กลายเป็นว่าสภากทม.ไม่เข้าใจกับแนวทางป้องกันที่ทางฝ่ายบริหารกทม.คิดว่างบประมาณที่ใช้ไปนั้นคุ้มค่าแน่ หากสามารถป้องกันผู้คนและทรัพย์สินได้ ส่วนสภากทม.ยังเห็นว่าอาจจะไม่คุ้มค่า หากปล่อยให้ใช้งบประมาณไปเพื่อการดังกล่าว ความขัดแย้งทางความคิดเช่นนี้ถือว่าปกติ แต่สุดท้ายกาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ กรณีเช่นนี้มิใช่เพิ่งเคยเกิดขึ้นกับนายชัชชาติในยุคที่เป็นผู้ว่ากทม.หากย้อนกลับไปเมื่อนายชัชชาติเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กรณีแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว หากจำกันได้ โครงการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง 2 ล้านล้านบาท ในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เป็นเช่นนี้ เมื่อครั้งนั้นรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ผลักดันให้มีการสร้างรถไฟไฮสปีด หวังเงินลงทุน หวังสร้างโครงสร้างพื้นฐาน หวังชิงความได้เปรียบทางโลจิสติกส์ หวังสร้างงานใหม่ ออกแบบผังเมืองใหม่ และอื่นๆมากมาย แต่ด้วยความไม่เข้าใจ ไม่เห็นด้วย ไม่ไว้วางใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ ในที่สุดโครงการนี้ก็ตกไป เพราะแนวทางด้านการเงินไม่ผ่าน เกิดเป็นวาทกรรม สร้างทางลูกรังให้หมดก่อน ยังมีวาทกรรม ลงทุนสร้างรถไฟความเร็วสูงไปขนส่งผัก ตอนนั้นคนที่ออกหน้าอธิบายความจำเป็นหลักๆ มีนายกิติรัตน์ ณ ระนอง ที่เป็นรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายชัชชาติในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม วันที่ไปชี้แจงต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นายชัชชาติได้ชี้แจงถึงเหตุจำเป็นต่างๆ รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์พยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ความเข้าใจเกิดขึ้น แต่เมื่อขั้นตอนต่างๆไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน หลังจากนั้นจีนได้ลงทุนกับลาวสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง และเปิดใช้งานได้ การเปิดใช้งานรถไฟฟ้าความเร็วสูงของลาว มีกระแสข่าวหลากหลายทั้งด้านดีและด้านร้าย ส่วนประเทศไทยเริ่มมองเห็นความสำคัญของรถไฟฟ้าความเร็วสูงของลาวที่เชื่อมไปถึงจีน มองเห็นว่าเส้นทางดังกล่าวเป็นช่องทางส่งสินค้าทางการเกษตรไปขาย เมื่อเห็นเช่นนั้นจึงผลักดันให้มีทางรถไฟจากกรุงเทพไปหนองคายเพื่อไปเชื่อมกับเวียงจันทน์ พร้อมกันนั้นได้มีโครงการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพโคราช และเมื่อมาถึงรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตร คณะรัฐมนตรีเพิ่งผ่านโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเฟส 2 จากโคราชไปหนองคาย ตอกย้ำว่าแนวคิดเรื่องการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเมื่อปี 2556 นั้นมาถูกทางแล้ว แต่อีกหลายคนไม่เข้าใจ ไม่ไว้วางใจ ไม่พอใจ จึงต่อต้านโครงการดังกล่าวจึงล้ม กระทั่งกาลเวลาผ่านพ้นไป อะไรต่อมิอะไรได้เป็นเครื่องพิสูจน์ ไม่ได้พิสูจน์เฉพาะคน แต่ยังพิสูจน์วิสัยทัศน์ของผู้นำ ยืนยันว่าคนไทยมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์อยู่เสมอ และยืนยันว่าไอเดียใหม่ๆที่เป็นของแปลกปลอมอาจจะถูกต่อต้านจนต้องหยุดชะงัก ทำให้ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ต้องมีภารกิจที่หนักกว่า นั่นคือทำความเข้าใจกับกลุ่มต่อต้าน ถ้าทำให้แรงต้านน้อย ประเทศชาติก็ได้ประโยชน์ แต่ถ้าแรงต้านมาก ประเทศชาติและประชาชนก็หมดโอกาสได้สัมผัสผลสำเร็จจากวิสัยทัศน์นั้นๆ กลายเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับประเทศไทย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ